หมู่บ้านเจ้าอยู่ที่ไหนล่ะข้าจะเดินไปส่ง
ท่านขุนช่วยฉันมามากแล้วฉันไม่คิดอยากรบกวน
ข้าไม่เคยคิดว่าจะเป็นการรบกวนเลย ข้าแค่
ท่านขุน ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเจ้าค่ะ ฉันสัญญา ว่าจะทำตามที่รับปากท่านขุนเอาไว้ จะไม่เป็นตัวสร้างปัญหาให้ท่านขุนต้องปวดหัวอีก
จริงสิ เจ้ายังอยากไปพระมหานครอยู่หรือไม่
อยากสิเจ้าค่ะ
เดี๋ยวข้าจะเป็นคนพาเจ้าไปเอง นี่ของของเจ้า ในเมื่อเจ้าได้ว่าลืมตายโดยไม่มีค่ายาอะไร ข้าก็จะคืนให้เจ้า
ไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะท่านขุน ท่านขุนเก็บเอาไว้เถิด แทนคำสัญญา ว่าฉันจะกลับมาหาท่านขุนทันทีที่พี่ชายฉันหาย
แล้วพี่ชายของเจ้าจะหายเมื่อไหร่กันเล่า ข้าขอสารภาพตามตรงเลยนะ ว่าข้าคงอยู่เมืองชุมพรนี้ได้อีกไม่นาน
ท่านขุนไม่ต้องกังวลไปหรอกเจ้าค่ะ ดูแล้วไม่น่าเกิน7 วัน ท่านขุน รอฉันได้ใช่ไหมเจ้าคะ
ถ้าอย่างนั้น ข้าก็จะให้คำมั่นกับเจ้าว่า ข้าจะรอเจ้า
อะไรจะทรมานเท่าการอำลา จากคนที่รักรักมากยิ่งกว่าสิ่งใด เมื่อต้องเลือกเส้นทางชีวิต อย่างที่ฟ้าลิขิตเอาไว้
เจ้าค่ะ
แม้รับไม่ไหวต้องยอมรั
ท่านขุนเจ้าคะ
บ
ท่านกำลังเป็น
จดจำ
ตัวสร้างปัญหาให้ฉันอยู่นะเจ้าคะ
ที่เราได้
พี่ชายของฉันกำลังรอฉันอยู่
จดจำไว้แสนนานจนกว่าหมดลมหายใจ
ฉัน ไปก่อนนะเจ้าคะ
เธอคือความรักแท้ แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหมือนพื้นดินและบาดาลมันคงไกลกันเกินไป ขอบคุณที่รักฉันขอยืนยันด้วยหัวใจ จากวันนี้ไปจนวันตาย เธอเป็นแค่คนเดียวในใจที่จะไม่ลืม เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหมือนพื้นดินและบาดาลมันคงไกลกันเกินไป ขอบคุณ
ตั้ง7 วันเลยหรือ
ฉันขอยืนยันด้วยหัวใจ เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหนือพื้นดินใต้บาดาลมันคงไกลกันเกินไป แต่ยัง